ครับสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ ขออนุญาตนำเสนอในส่วนของระบบสารสนเทศสำหรับบุคลากรนะครับ ซึ่งระบบนี้เราก็ได้พัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มาหยุดอยู่ที่ระบบ ของมหาลัยบูรพานะครับ ซึ่งเราเรียกว่าระบบพายนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ระบบต่างๆ ซึ่งเรานำมาใช้ไม่ว่าจะเป็นระบบการขอรถ ระบบการลา ระบบการแจ้งซ่อม หรือว่าการจองห้องประชุมต่างๆ ก็ได้ใช้ของสบชเดิมนะครับ ซึ่งพัฒนา ร่วมกันมาประมาณสัก 4-5 ปีที่ผ่านมา แต่เนื่องด้วย เราได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับมหาลัยบูรพา ก็เลยพัฒนาระบบตรงนี้มา ซึ่งเป็นระบบที่มันเซิร์ฟกับ การประกันคุณภาพ แล้วก็สามารถที่จะตอบสนองได้ทุกภารกิจนะครับ ตรงนี้ก็ดังนั้นระบบการลาแล้วก็ระบบพัฒนาบุคลากรก็เป็นระบบหนึ่งซึ่งมหาลัยบูรพาได้พัฒนาขึ้นมานะครับ ดังนั้น ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงบ้างในส่วนของวิทยาลัยนะครับ ในการที่จะ ใช้ระบบใหม่ตรงนี้ในการลา แล้วก็การพัฒนาบุคลากรนะครับ วันนี้ผมก็เลย พัฒนาวิดีโอตรงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นช่องทางเล็กๆ ในการที่จะสื่อสารให้กับ อาจารย์และก็บุคลากรทุกท่านนะครับ เนื่องด้วยภาระงานประจำซึ่งของเราเนี่ยยากมากที่จะมา นั่งประชุมอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็อยากจะรบกวนให้อาจารย์ทุกท่านนะครับ ในการที่จะศึกษาแล้วก็นำไปใช้ให้เกิดแนวปฏิบัติในการ ใช้ที่ตรงกันนะครับ ตรงนี้ ถึงทีนี้วันนี้ผมก็เลย นำเสนอเกี่ยวกับระบบ2ระบบเนาะก็คือการลาแล้วก็การขออนุญาตเป็นราชการ ซึ่งในปัจจุบันก็เกิดปัญหาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ บางท่านปริ้นแล้วออก2หน้าบางคน ก็ไม่รู้ว่าจะไปลาตรงไหนหรือว่ายังไง ดังนั้นวันนี้ก็ได้พัฒนาตรงนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ ในการที่จะบรรยายถึงระบบ2ระบบตรงนี้ว่าเราจะใช้ยังไงให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดก่อนอื่นนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของวิทยาลัยแล้วก็ ระบบพายนะครับ ตรงนี้ก็2ระบบตรงนี้จะ support ในส่วนของอินเทอร์เน็ตเวลาทุกท่านเข้าใช้ก็ผมแนะนำให้เข้าใช้แบบ Mozilla Firefox นะครับ ก็คือรูปหมาจิ้งจอกสีแดงๆ ตรงนี้ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ในอินเทอร์เน็ตของทุกท่านคิดว่ามีนะครับ ถ้าไม่มีก็ขอให้แจ้งมายัง งานคอมพิวเตอร์นะครับ จะไปติดตั้งให้นะครับ ระบบปฏิบัติการที่2ก็คือระบบ Google Chrome นะครับ ตรงนี้ จะมีความเหมาะสมนะครับ ในการที่จะเข้าใช้ ถ้าเจอแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ รอสักครู่นะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ทุกท่านก็จะมาเจอหน้าแรกของเว็บไซต์วิไลนะครับ ตรงนี้อะไรที่บ่งบอกถึงเว็บไซต์วิไลก็ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า Internet Address นะครับ ก็จะเห็นว่า www.bcnsk.ac.th นะครับ แล้วก็เรานะครับก็ได้เขียน remark ไว้แล้วข้างต้น ถ้าทุกท่านสังเกตก็จะเห็นว่ามุมล่างสุดของเว็บไซต์ก็จะเห็นว่าเว็บไซต์วิทยาลัยจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อใช้ Mozilla Firefox หรือว่า Google Chrome นะครับ ถ้าทุกท่านเข้าใจตรงกันแล้วก็คลิกเพื่อที่จะเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์นะครับ ถึงที่นี้เมื่อข้างต้นผมกล่าวมาแล้วว่าผมจะแนะนำในส่วนของ2ระบบนะครับก็คือระบบการลาแล้วก็ระบบการขออนุญาตไปราชการไปประชุมอบรมสัมมนาต่างๆนะครับระบบแรกผมขออนุญาตนำเรียนถึง ระบบ การลาก่อนละกันนะครับทุกท่านเมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์วิทยาลัยก็หมุนลงมาด้านล่างก็จะเห็นว่าทางด้านซ้ายมือนะครับก็จะเห็นว่าระบบการลาการขออนุญาตไปราชการนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ ทุกท่านเมื่อเจอแล้วตรงนี้มันก็จะนำทุกท่านเข้ามาที่ระบบสารสนเทศของสถาบันพระบรมราชชนกนะครับ อันแรกก็คือการลานะครับก็ใส่ รหัสเข้าใช้งานแล้วก็รหัสผ่านนะครับผมขออนุญาต เข้าไปโดยใช้รหัส ก่อนนะครับ เมื่อเข้ารหัสผ่านได้อย่างถูกต้องแล้วนะครับ ทุกท่านก็จะเห็นว่าต้องเป็นชื่อของตัวเองนะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมขออนุญาตนำ username password ของคนที่ออกจากวิทยาลัยไปแล้ว เพื่อที่จะทำการลาแล้วมันจะไม่กระทบกับระบบของวิทยาลัยนะครับ ทุกท่านเมื่อเข้ามาเจอแล้ว อันดับแรกก็เข้ามาที่ระบบบุคลากรของผู้ใช้ทั่วไปนะครับ เพื่อที่จะ มาดูว่าเราจะลาหรือว่าจะ ไป จะลาต่างๆได้อย่างไรนะครับก็คลิกเข้ามานะครับ เมื่อคลิกเข้ามาเจอเราก็จะเห็นว่าเราจะทำเรื่องลานะครับ ก็คลิกลงมาเรื่อยๆนะครับ จะลาไปไหนก็จะมีลาแต่ละประเภทนะครับ ลาป่วย ลาคลอดบุตร ลากิจส่วนตัว ลาพักผ่อน หรือว่าลาอุปสมบทไปประกอบพิธีฮัจญ์อะไรต่างๆ ตรงนี้มีถึงขั้นลาการเขียนลา เขียนตำราวิชาการไปศึกษาต่างประเทศนะครับ เมื่อเราลาแล้วผิดพลาดแล้วก็ขอยกเลิกวันลาได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองดูสัก ประเภทหนึ่งของการลานะครับ สมมติว่าเป็นลาพักผ่อนละกันนะครับ ก็เขียนเหมือน แบบฟอร์มการลาทั่วไปนะครับเขียนที่สมมติเขียนที่วิทยาลัยพยาบาลนะครับ เรียน ผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลนะครับ จะลาวันไหนถึงวันไหนสมมติว่าผมลาพรุ่งนี้นะครับวันที่ 23 กรกฎาคมถึง วันที่ 24 กรกฎาคมก็ เมื่อถ้าท่านคลิกมาแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปพิมพ์นะครับคลิกที่คำนวณวันลานะครับมันก็ระบบก็จะลาให้เราอย่างอัตโนมัตินะครับ หรือว่าระบบตรงนี้จะสามารถที่จะ support ได้ถึงการลาครึ่งวันนะครับสมมติว่าผมจะลาวันที่ 23 ถึงวันที่ 23 แต่ว่าผมไม่ลาทั้งวันผมจะอนุญาตลาครึ่งวันนะครับระบบมันถ้าเราติ๊กครึ่งวันมันก็จะให้เราติ๊กว่าเราจะลาครึ่งวันเช้าหรือว่าครึ่งวันบ่ายสมมติขออนุญาตลาที่ครึ่งวันบ่ายนะครับ ก็คำนวณวันลานะครับก็จะเห็นว่า มีจำนวนวันลาครึ่งวันนะครับหรือว่า 0.5 วันนะครับลาแล้วก็ต่อไปช่องต่อไปก็คือลาแล้วเราไปอยู่ที่ไหนติดต่อเราที่ไหนได้บ้างนะครับสมมติว่าผมติดต่อที่ วิทยาลัยพยาบาลนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ก็ใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับ มอบหมายงานระหว่างลานะครับสมมติว่าผมเหลือแค่ซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับ จะมอบหมายให้ใครนะครับอันนี้ก็ค้นหาได้เลยว่าใครที่จะมารับงานต่อจากเรานะครับผม ก็คลิกค้นหานะครับ ก็ถ้ามันเยอะเกินก็ ใส่คำค้นหาไปเรื่อยๆนะครับก็มอบให้ถาภกรนะครับซึ่งอยู่ในงานเดียวกันนะครับ ก็จะเห็นว่าในปีนี้ระบบมันสามารถที่จะ record ว่าเรายังไม่เคยลามาก่อนนะครับเราลาครั้งนี้ครึ่งวันนะครับรวมเป็นการลาทั้งหมด ก็ 0.5 วันนะครับเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กดบันทึกเพื่อที่จะยืนยันนะครับ ระบบตรงนี้ก็จะโชว์หน้าตามาให้เราเห็นนะครับตรงนี้ว่า มันมีแบบฟอร์มการลายังไงบ้างถ้าคลิกแล้วถูกต้องนะครับ ก็คลิกที่พิมพ์นะครับ สมมติว่าผมพิมพ์เป็นแบบ PDF ก่อนแล้วกันเนาะจะได้อันนั้นตรงกัน จะได้เห็นว่าหน้าตาใบลาเป็นยังไงนะครับ เมื่อซูมเข้ามาดูก็จะเห็นว่าใบลาพักผ่อนนะครับเขียนวันนี้วันที่ 22 กรกฎาคม 57 นะครับ ชื่อคนที่จะลาคือใครตำแหน่งอะไรมันก็จะขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ เราลาวันที่ 23 ถึงวันที่ 23 มีกำหนด 1 วันนะครับตรงนี้ ใครมอบหมายงานให้ระหว่างที่เราลาก็คือนายถาปกรณ์นะครับตรงนี้ก็จะเซ็นให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปส่งยัง ผู้อำนวยการนะครับหรือว่าหัวหน้างานในระดับขั้นต่อไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการลานะครับใบลาประเภทต่างๆซึ่งไม่ว่าจะเป็นการลาพักผ่อนลาป่วยลากิจหรือว่าลาประเภทต่างๆก็ใช้วิธีการคล้ายๆกันนะครับตรงนี้ปิดไป เรียบร้อยนะครับสำหรับอันนี้ระบบการลานะครับ ก็ถ้าทุกท่านสามารถที่จะ ไปลาแล้วมันเกิดปัญหาหรือว่าลาแล้วติดขัดประการใดก็ขออนุญาตแจ้งมายังงานเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ เรายินดีที่จะอำนวยความสะดวกแล้วก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ตรงนี้หรือว่าเห็นจุดพัฒนาตรงไหนก็เรายินดีน้อมรับในการที่จะ นำไปพัฒนาปรับปรุงหรือว่าสื่อสารไปยังผู้พัฒนาระบบต่อๆไปนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับระบบแรกนะครับ ก็ขอบคุณนะครับในการที่จะ ให้ความสนใจแล้วก็ในการที่จะมาดูระบบตรงนี้เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันมากขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ